ค่อยๆขยับ นะรู้สึกมึนขาชาขาเหน็บขากำหนดรู้ตาม นะ อยากลุกหนออยากลุกหนออยากลุกหนอ3ครั้ง เสร็จแล้วก็ค่อยขยับขยับเนี่ยขยับหนอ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  ขยับหนอ โอ้ลิโตนอีแม่ได้เก็บขามือนี้แล้วมันสิพาเศร้ามึนขาเดี๋ยว อ้าวขยับหนอลุกหนอบัดนี้ลุกหนอประคองเจ้าของ ลุกหนอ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  ลุกหนอลุกหนอลุกหนอ ยืนหนอครูบาลุกเด้อบัดนี้เด้อ แม่ออกสิย่างได้บัดนี้ หลวงปู่ลุกบัดนี้ เอาขยับลงทั้งข้างแม่ขยับไปข้างนั่น มองลองว่างๆแม่มาขยับข้างนี้ เอา แม่วาดเข้าที่บัดนี้ แม่วาดเข้าที่อาสนะไปนำ เอา พี่หันหน้ามาหาพระครูพี่แม่น่ะ หันหน้ามาหาพระครูพี่ เอา กำหนด เวลาเก็บมือบัดนี้เอาพระคุณเจ้าหันหน้าไปทางคุณขยับถอยลงมาจักหน่อย ยืนเนาะไม่ออกเอาลองเสียงเปล่งเสียงพร้อมกันก็ได้เอาเปล่งเสียงเด้อ3เทื่อ ยืนเนาะ ยืนเนาะ ยืนเนาะก่อนที่เฮาจะเดิน ก่อนที่เฮาจะเดินนี่เฮาเก็บมือให้เรียบร้อยก่อน นะการเก็บมือมี3ท่าได้แม่เด้อการเก็บมือมี3ท่า นะท่าที่1นี่เฮาเก็บยืนเนาะ3เทื่อ ยืนเนาะยืนเนาะอยากเก็บมือเนาะอยากเก็บมือเนาะอยากเก็บมือเนาะเสร็จแล้วค่อยๆยกมือขึ้น ยกเนาะยกเนาะยกเนาะคูเนาะคูเนาะคูเนาะถูกเนาะนะมือซ้ายเฮาก็มา ยกเนาะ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 คูเนาะคูเนาะคูเนาะถูกเนาะนี่ สองมือไม่ออกข้าไม่ ข้าไม่ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สองนี่เฮาย่างแล้วรู้สึกว่าปวดแขน นะปวดแขนเฮาก็ค่อยกำหนด นะค่อยกำหนด นะอยากเปลี่ยนมือเนาะอยากเปลี่ยนมือเนาะอยากเปลี่ยนมือเนาะ นะเสร็จแล้วเฮาก็ค่อยเปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือเฮา นะค่อยๆเปลี่ยนมือ เปลี่ยนเนาะขยับเนาะขยับเนาะเคลื่อนเนาะเคลื่อนเนาะถูกเนาะซ้ายเคลื่อนเนาะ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 ถูกเนาะจับเนาะเห็นไหม นี่ท่าที่สอง พอท่าที่สามมัน นะท่าที่3นะก็ให้เรากำหนดอยากเปลี่ยนเนาะเหมือนกันแหละ3ครั้งนะเดินไปนานแล้วรู้สึกว่าเมื่อยแขน รู้สึกเมื่อยเนาะรู้สึกเมื่อยเนาะอยากเปลี่ยนเนาะอยากเปลี่ยนเนาะอยากเปลี่ยนเนาะเสร็จแล้วก็กำหนดเปลี่ยนนะท่านี้ก็กอดอกเปลี่ยนขยับ เคลื่อนเนาะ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 ถูกเนาะขวา เคลื่อนเนาะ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 ถูกเนาะ นะท่าตอนนี้ท่ารีแลกซ์ นะนี่คือท่านี้ นะเวลาที่เราเดินอยู่คนเดียวหรือว่ารูปเดียว ก็เดินท่านี้ วันนี้3ท่านี้ นะโยมเอาถนัดท่าไหนใช้ท่านั้น ได้ยินเนาะทันที ได้ยินเนาะเสียงฟ้า นะค่อยๆเปลี่ยนมือครับเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเนาะขยับเนาะเคลื่อนเนาะเคลื่อนเนาะเคลื่อนเนาะ วันนี้ให้เรากำหนด นะกำหนดเก็บมือไว้ด้านหน้าก็แล้วกันเนาะนะเก็บมือไว้ด้านหน้าก่อน ยืนเนาะ3ครั้งยืนเนาะยืนเนาะยืนเนาะ อยากเก็บมือเนาะอยากเก็บมือเนาะ อยากเก็บมือเนาะสติทางมือขวานะ ยกเนาะยกเนาะยกเนาะคูเนาะคูเนาะคูเนาะถูกเนาะมือซ้าย นะมือซ้าย ยกเนาะยกเนาะยกเนาะคูเนาะคูเนาะถูกเนาะยืนเนาะ ยืนเนาะ ยืนเนาะเก็บมือแม่เก็บมือให้เรียบร้อย นี่เก็บท่านี้ ยืนเนาะ